เมื่อเขารักใครคนที่รักถึงจะทำผิดเขาก็พยายามที่จะมองให้เป็นถูกในบางเรื่อง เพราะว่าเขารัก ก็เจริญพร บังเอิญเช้านี้มองเห็นกระจกที่ร่วงตกลงมาแต่น่าก็จะเป็นกระจกคงกระพันเพราะว่าไม่แตก ก็ได้ข้อคิดจากกระจกบานนี้ก็แล้วกันเช้านี้ ก็คือ อาตมาจะลองเขียนคำผิดลงไป ก็เป็นคำที่เขียนแล้วสลับตำแหน่ง นะเช่นคำว่าเขียนเนี่ยเราเปลี่ยนที่สระอีแต่ก็ยังอ่านเข้าใจว่านี่คือเขียน นะเขียนคำผิดถึงจะเอาสระอำมาอยู่สลับตำแหน่ง ก็เชื่อว่า คำนี้ก็ยังอ่านเข้าใจอยู่ดี นะถึงจะเป็นคำที่ผิดนะแต่ว่า เช่นคำว่าเจริญอย่างเนี้ย สลับตำแหน่ง ให้หมด แต่เราก็ยังเข้าใจว่านี่คือคำว่าเจริญคือคนบางคนเนี่ย อุปมาเช้านี้อาตมามองเห็นว่าคนบางคนเนี่ย เมื่อเขารักใครคนที่เขารักถึงจะทำผิดเขาก็พยายามที่จะมองให้เป็นถูกในบางเรื่อง เพราะว่าเขารักความรักเนี่ยมันสามารถให้อภัยได้ทุกอย่างอาตมาขอพูดกับคนสองกลุ่มวันนี้ก็คือกลุ่มที่หนึ่งคือคนที่ พยายามให้อภัยดีแล้วโยมให้อภัย นะให้อภัยคือบางที เขาก็ผิดแต่เราก็พยายามทำความเข้าใจว่าเขาไม่ได้ผิดโดยสันดานนะเขาผิดเพราะมันก็มีเหตุผลเช่นว่าในคำเหล่านี้จริงๆก็ไม่ผิดเพียงแต่อยู่สลับตำแหน่งเขาอาจจะทำสิ่งที่ถูกก็ได้เพียงแต่ว่ามันถูกแล้วมันผิดเวลามันผิดสถานที่มันผิดบุคคลมันเลยกลายเป็นเรื่องผิดไปเนี่ยตำแหน่งเหล่านี้เมื่อผิดมันก็เหมือนกับคนที่ ทำถูกแต่มันผิดที่ผิดเวลาก็เข้าใจเราก็เข้าใจเขา แล้วทีนี้เมื่อความเข้าใจเนี่ย ก็เป็นบุญของเราเป็นบุญที่เรา ได้พยายามทำความเข้าใจเขาไปเรื่อยๆก็เป็นบารมีมากแต่ส่วนคนที่ผิดบ่อยๆผิดซ้ำๆ ก็อย่าผิดจนกลายเป็นนิสัยขออภัยถ้าจะใช้คำว่าสันดานถ้าผิดจนกลายเป็นสันดานเป็นนิสัยขุดยากมากแล้วแก้ไขแบบยากที่สุดเลยทีเดียวแล้วคนบางคนเนี่ยเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะมาตามแก้สิ่งที่เราผิดอยู่ตลอดไม่ใช่ งั้นเมื่อคนบางคนเนี่ยเขาพยายาม <coughs> ช่วย พยายามลบคำผิดของเราแต่บางทีมันผิดอยู่ฝั่งโน้นไงเขียนอยู่ฝั่งโน้นของกระจก ก็ลบเท่าไหร่ก็ลบไม่ได้คือบางทีความคิดมันคนละขั้วมากเกินไป แต่ถ้ายังเป็นความคิดแบบขั้วเดียวกันคืออยู่ฝั่งเดียวกันและยังยอมที่จะรับฟังกันบ้างนะก็ยังพอลบกันได้ นะเนี่ยถ้าหากว่า น้ำยาลบยังอยู่เนี่ยนะก็จะลบออกได้ด้วยทันทีเลยทีเดียว ดังนี้ก็จึงทำให้เห็นว่าชีวิตถ้าหากว่ามันเป็นเครื่องหมายถูกมันก็น่าจะดีกว่าเป็นเครื่องหมายผิด แต่ถ้าผิดแล้วรู้จักแก้ไขให้มันถูกแล้วลบ อันนี้ลงมาซะมันก็จะกลายเป็นถูกได้ งั้นคนบางคนเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะตามแก้อะไรบางอย่างในชีวิตของเราไปเสียทุกเรื่องก็ขอให้กำลังใจคนที่ ให้อภัยและคนที่ได้รับการให้อภัยก็ขอให้เข้าใจว่าเรากำลังได้รับสิ่งที่ประเสริฐมากๆเพราะอภัยเนี่ยมันไม่ใช่ให้กันง่ายๆนะก็คือให้ความไม่มีเวรไม่มีภัยนะเราโกรธใครในบางทียังโกรธข้ามเดือนข้ามปีนะแต่คนบางคนเนี่ยเขาให้อภัยเราได้นี่ถือว่าต้องยอมใจเขานะต้องยอมที่เขาเนี่ยให้อภัยแล้วก็ไม่ผิดซ้ำๆบ่อยๆส่วนคนที่ให้อภัยก็ให้อภัยต่อไปแต่ถ้าจะ คบต่อไม่ได้ก็ให้อภัยแล้วก็ห่างๆไปซะอย่างนี้ก็ดีกว่าที่จะไปจองเวร ธรรมะเช้านี้ก็คงเป็นข้อคิดเตือนใจกับ การเขียนสลับตำแหน่งจริงๆอาจจะไม่มีใครผิดก็ได้เพียงแต่ ยังทำไม่ตรงเวลาไม่ตรงสถานที่ไม่ตรงบุคคล ก็แก้ไขให้ถูกให้ตรงชีวิตก็จะดำรงอยู่ในศีลในธรรมสืบไปขอให้กำลังใจ